สวัสดีครับผมมายาโสครับผม
สวัสดีจ้า สาวยโสจ้า
วันนี้ก็สิมาเจองานที่เก่าแล้วพี่น้องเนาะ อยู่ห้องอยู่ซองคือเขาครับผมมื้อนี้ก็ สาวยโสเพิ่นว่าจะกินตำส้มบักหุ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ ใส่ปลาแซลมอนไงครับผม นี่นะครับ กินดิบๆครับผม
สดสด
สดๆเลยแล้วครับผมเนาะ สาวยโสมันก็จะทำการกินนะครับ
เฮ็ดงานมาเมื่อยๆได้กิน ของถือปากเนี่ยโอ้สุดยอดจ้า
มายโสตำส้มบักหุ่งแล้วครับพี่น้อง สมบักหุ่งจวดจวดครับผม ครับพี่น้องโอ้ แก้วพี่น้อง
อืมกลิ่นนะหอม
เราจะกินสักคำนะครับกินเป็นเลย
สีสันสีสัน เด้อจ้ะ หอมมากพี่น้องจ้า เฮ้ย ยั่วยั่ว แล้วเขาจะแล่เนื้อปลาสดสด โอ้ยหอมเกินห้ามใจ ส่อน ช้อนช้อน
ปลาแซลมอนนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
ซิมก่อนคำหนึ่งเดี๋ยวบอก
โมเมนโมเมนปลาปากปลาตะเพียนนะครับ <laughs> แก้วครับพี่น้อง
ซิมก่อนคำ
เดี๋ยวที่ ใจเย็นๆสิสาวยโส
อดใจไม่ไหวขอชิมก่อน
จะจัดให้กินเป็นคำนะครับดู กินเป็นคำนะครับดู
อือหืออย่างนี้รสชาติแบบ จวดมาก
อ่ะชิมคำหนึ่งก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ไม่ไม่เดี๋ยวจุ่มน้ำปลาแดกก่อน เออจุ่มน้ำปลาแดกก่อน
<laughs> ความนัว
ขอความนัวนะจ๊ะ
จะกินแบบนี้นะคะ
อ้ายรู้แล้วครับผม เป็นจะได้แนวนี้ ครับ มาเด้อพี่น้องเออครับเขาเรียกน้ำกันครับมัน
ปากน้อย
ปลาแซลมอนครับมันเนี่ยตำส้มบักหุ่ง เปิบพิสดารครับ นี่นะครับพี่น้อง
อื ม
ปลาแซลมอนครับ
แซ่บก็กินกับปะวาซาบิ
บนปลาคอปลาดูบนเฮานะครับพี่เด้อน้องพี่น้องเด้อ
อืม
ครับ
แซ่บก็กินกับวาซาบิ ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง
เก็บสมบัติครับพี่น้อง
สาวยโสนี่มักคัก ปลาดิบ
ครับพี่น้องข้ามยังไง แก้ว
แบบ
เขียงนี่ก็จะดำแน่นะพี่น้องเด้อบ่เป็นเขียงญี่ปุ่นครับเขียงนี่เอาไว้ลาบงัวครับผม กินอย่างเดียวละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเด้อ ขอสวดไปจักหน่อย
เลิกงานมา บ่าวยโสถามว่า สาวยโสอยากกินหยัง บ่มีหยังนอกจากตำบักหุ่ง <laughs> แนวมัก กินแล้วมีแฮง
เมื่อวานลงคลิปไป เพื่อนครับเพิ่นมาบอกว่า โอ้ยอยากมากินกับปุ่นน้ำเด้ครับผมอยากมากินขนมจีนน้ำเด้มันฝากความคิดถึงมาถึง ให้กำลังใจนะครับเด้อขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับไอ้เพิ่นอยู่ไปสุรินทร์เนาะครับเนาะชื่อจังไดก็จำบ่ได้นะ ว่าเป็น เอฟ ซี ให้เพิ่นก็มีช่อง YouTube คือกันเนาะครับเนาะ แล้วก็ฝากกดติดตามแล้วก็ อะไรนะครับแล้วก็ ให้กำลังใจว่ามีงานอยู่ต่างแดนว่าอยู่กันจังไดนะครับเนาะความเป็นห่วง มันก็อยากมากินน้ำนะครับ อันนี้เป็นข้าวปุ้นนะครับเด้อข้าวปุ้น ข้าวปุ้นจะเป็นเส้น แบบมักกะโรนีนะครับโอ้ยแบบสปาเกตตี้ครับผมขออภัยครับผู้ผิด ก็จะเป็นเส้นที่แข็งแล้วมาต้มเอานะครับเนาะ ปุ่นเมืองนอกครับผม จะเป็นจังซี่ครับ บ่ได้บีบแบบสดๆเด้อพี่น้องแบบตำเขาแบบกินแง่ๆบ่แม่นนะพี่น้องเด้อ นี่จะเป็นข้าวปุ้นสดๆที่มัน เฮ็ดเป็นคือเส้นที่แข็งนะครับเอามาต้มเอานะพี่น้องเด้อแซ่บครับ ไร้กลิ่นครับแต่มีรสชาติหอมอร่อยครับพี่น้อง สาวยโสคือบ่กินบักแข่งสู้พี่สู้น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ว่ามันบักแข่งเกิดอยู่เมืองนอกนี่ครับ
แข่งเมื่อนอก
บักแข่งเมืองนอกพี่น้องเอ้ย ผมมาเงียนหลายเที่ยวแล้วครับเงียนใส่ปลาทูครับพี่น้องเอ้ยสุดยอดครับ บ่อยากพาก
กำลังฟิน
อยู่เมืองนอกเมืองนาครับ เฮ็ดคลิปอยู่ห้องอยู่ซองนะพี่น้องเด้อบ่ได้ลงไห้ลงหน้าคือเพิ่นบ่ได้ไปใส่เบ็ดใส่หมองนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเมื่อปีหน้าครับผมผมจะลงคลิปบุญบั้งไฟนะครับยโสธรบ้านโพนเมืองกับบ้านหลังใหม่เบิ่งแน่นอนครับ ติดรอติดตามนะพี่น้องเด้อครับผม ผมจะจัดเต็มจัดหนักเลยพี่น้อง แล้วสิพี่น้องเบิ่งคักๆว่าทอหาทอหกคือหลังขึ้นแนวไหนนะพี่น้องเนาะ
อืม อืม
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งไกลๆนะครับเนาะ
นี่เราต้องกินแบบนี้ กินแบบนี้จ้ะ
ครับสมบัติครับ
ใส่น้ำปลาแดกสักหน่อย
โอ
อื้
สาวยโสกินเป็นแต่
ม
ฝนบุบแหล่งเป็นตะเทียเนาะ
ได้ยินบ่เนาะ พี่น้องได้ยินนำ สาวยโสบ่เนาะจ้ะ แซ่บอีหลีกินยามใดก็แซ่บยามนั้นจ้ะ
กินแบบแซ่บกินอย่างสวยงามครับพี่น้อง
กินซุมื้อก็ได้ตำบักหุ่ง กินแบบสวยงาม อืม กินแบบสวยงามสาวยโสกินบ่เป็นเด้อจ้ะ แบบว่า กินใส่มือมันแซ่บกว่าพี่น้องกินหยังก็สร้าง ใส่มือแซ่บ อืม
ครับ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดข้อตำบักหุ่ง ข้อปลาดิบ เข้ากันเข้ากันจ้ะ กินกับวาซาบิกับบ่แซ่บซ้ำกินกับตำบักหุ่ง
ผู้ใด ฝากขอบคุณสำหรับ <coughs> เอฟ ซี นะครับเด้อทุกคน ที่เขามาชมนะครับเด้อที่กดไลค์กดติดตามให้พี่น้อง ขอให้อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนเด้อครับผม โรคภัยไข้เจ็บอสิมีเด้อครับผมเด้อครับผม นี่เป็นการใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนนะพี่น้องเด้อกินอยู่ง่ายๆครับผม แซ่บๆนะครับ บ่ลืมถิ่นเก่าบ้านเฮาเด้อพี่น้อง กิน ตามอีสานบ้านเฮานะครับ บ่ได้กินพิซซ่าบ่ได้กิน อันนี้คือเพิ่นดอก มันบ่ถือปากคือแต่พอแต่แม่เฮาพากินเด้อพี่น้อง นี่ครับผม
ปลาดิบอยู่นี่มันราคาถูกกว่าบ้านเฮาเนาะเลย
อ๋อครับแม่นอยู่
เลยซื้อกินได้จ้ะ
ครับแม่นเนาะ
จริงๆอ่ะ ปลาแซลมอนอยู่บ้านเฮามันแพงไงแต่ว่าอยู่ฮ่องกงมันถูก
แม่นครับ แม่นครับการนำเข้าภาษีเพิ่นบ่แพงนะ
เฮาเลยซื้อเฮาเลยซื้อกินได้จ้ะบ่แม่นว่า อันมีเงินหลายแล้วก็ซื้อเด้ปลาดิบอยู่นี่มันถูกจ้ะ ปลาแดกตอนนั้นมาแต่เมืองไทยก็เบิดแล้วเนาะ
กินปลาแดกใหม่พี่ลมพรแล้วก่อนพี่น้อง
อืม บ้านเฮาก็ได้ยินข่าวว่าฝนตกแล้วล่ะข้าวมีแรงแหน่จักหน่อยแล้วล่ะว่าซั้น
โอ้ยเผ็ดพี่น้องเอ้ย
อืม
ไอแฮมบ่ชอบมันเผ็ดพี่น้อง บักพริกมันจะบันบอนหมดนะครับเด้อเนี่ยจังหวัดศรีสะเกษบักพริกนี่ มาไกล
สาวยโสสิเว้าให้ฟังเด้อ
ว่า
อยู่ ประเทศฮ่องกงเนี่ย ของทุกอย่างมาจากเมืองไทยเนี่ย แพงอันดับหนึ่ง
แม่นบ่
ข้าวสาร เมืองไทยก็แพงอันดับหนึ่งบ่ว่าสิเป็นบักนาวบ่ว่าสิเป็นบักพริก หรือว่า ผักทุกชนิดออร์แกนิก มาแต่เมืองไทยนี่สิแพงอันดับหนึ่งเดี๋ยวมื้อใดว่างเดี๋ยวไปถ่ายให้เบิ่ง
แม่น
คนไทยนิยมกินของนอก แต่ว่าคนเมืองนอกเขานิยมของไทย
นิยมกินของไทยถูกต้อง
ใช่จ้ะ
ถูกต้องนะครับสายอโศก
ข้าวไทยนี่แพงแพงอันดับหนึ่ง
เตรียมดับโลกนะครับเด้อ บอกให้พี่น้องเขาหูเลยว่าเขาไทยอยู่เมืองนอกนะครับเป็นลำดับหนึ่งนะครับกินแซ่บกว่าหมู
กินแซ่บ
ครับผม
แล้วก็
อย่างหนึ่งนะครับไข่ไก่ ไข่ไก่กับเตรียมดับหนึ่งครับ
อืมไข่ไก่กับแพงกว่าหมู่
ไข่ไก่สด
ไข่ไก่บักพร้าวบักนาว
แพงมาก ไม่ธรรมดา
ผักชีทุกสิ่งทุกอย่างของมาจากเมืองไทยสิแพงกว่าหมู่เดี๋ยวจะพาย่างไปเบิ่งในห้าง มื้อใดเดี๋ยว
คลิปหน้าครับคลิปหน้าครับเดี๋ยวจัดให้ครับผม
เออ มีโอกาสเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งในห้าง
พาพี่พาน้องไปเบิ่งนะ
คนไทยเราเองบ่รู้จักคุณค่าอั่นของของบ้านเจ้าของเนาะ
ตลาด หูอยู่แต่ว่าเพิ่น รสนิยมคนเฮาบ่คือกัน นะครับ
อืม มาอยู่เมืองนอกนี่รู้เลยว่าของของไทยนี่ แพงซุอย่างแพงกว่าหมู่ของนำเข้าจากเมืองไทย บ่ว่าสิเป็นข้าวสารอาหารแห้งผลไม้
ปลากระป๋อง สุดยอด ปลากระป๋องตาสามแม่ครัวตาปุ้มปุ้ย
อืม ทุเรียน
แก้วนี่แหละมาแข่งพี่น้อง
ทุเรียนก็แพง รู้บ่อั่นเมือบ้านคน คนจีนเขาว่า เมือบ้านไปอั่น ซื้ออั่นบักทุเรียนอบแห้งมาฝากแหน่เด้อว่าซั้นว่า ของเมืองไทยแซ่บแรง ทุเรียนอยู่ฮ่องกงเป็นจั่งใดเทิงเละเทิงเละเทิง บ่แซ่บบ่มีว่ากรอบนอกนุ่มใน แบบกินแบบเละเละ
ฝากถึง เอฟ ซี นะครับเด้อผู้ใดกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครให้ มหาบ่าวยโสนะครับภาษายโสมาหอดปุ๊บเดี๋ยวจะเลี้ยงปลาแซลมอนครับ ถือถือครับพี่น้องบ่แพงคือบันเฮาครับผม กำลังซับซื้อได้ครับคุณน้อง บ่แพงครับผม เดี๋ยวบ่าวยโสเลี้ยงเต็มที่เลยกินก็ตำบักหุ่ง กินก็บ่
แนวแพงแม่นปลาทูเนาะ
แมนครับปลาทูแพ
ปลาทูแพงแพงพี่น้อง
งแพงปลานิ่นกับแพงครับพี่น้อง
อืม
ปลานิ่นมันห่อตัวละสี่ห้าสิบอยู่นี่ขายตัวละร้อยสี่สิบพี่น้องเอ้
ปลานิลปลาดุก
ย
แพง ปลาแซลมอนอ่าซูชิห่อข้าวใส่ข้าวอะ ชิ้นละสามเหรียญจ้ะ สามเหรียญฮ่องกงก็ ชิ้นละสิบกว่าบาทบ้านเรา
ยำเข้าไปมีแต่เขา
อืม
อุ้ยบายโซเผ็ดแห้งพี่น้องสุดยอดเลยครับมันบุพีเมื่อตะวันบอลมาจังหวัดศรีสะเกษครับ อำเภอย่างชุ่มหน่อยครับผม เฮ้ยอำเภอกันทะลักเนาะกันทะลักกันทะล่มเหรอ มันบอลไหม จำแต่จำบ่ผิดเนาะ
อืม
แต่จำผิดก็ขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ฟังง่วงหัวมวนกันเนาะพี่น้องเอ้ย
ช่วงนี้บ่ทันได้หยุดงาน มันได้เฮ็ดงาน บ่ทันได้มีเวลาไปถ่ายคลิป บรรยากาศข้างนอกให้พี่ให้น้องเบิ่งกัน
อุ้ยเพชรพี่น้องเลย ขออนุญาตนะครับเด้อ เออสุดยอดเลย
จังใดก็ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่อง
บ่าวยโส
สาวยโสอีสานวีซ่านำแน่เด้อจ้ะ
ครับผม
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเฮาเฮ็ดคลิปต่อๆไป ผู้ใดอยากจะเบิ่งคลิปอีหยังก็ คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อจ้ะอยากให้เฮาเฮ็ดคลิปอีหยัง เฮาก็อยากถ่ายทอด
วิธี
ชีวิต
สิ่งที่ที่ใส่แรงงานต่าง
ว่าเฮา แรงงานไทยในฮ่องกงเขาอยู่กันแบบใด
ต่างประเทศ แมนครับ
ใช้ชีวิตกันแบบใด
แมนครับผม
ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นั่นด้วยจ้า มาด้วยจ้าพี่น้อง สาวยโสขออนุญาตกินต่อด้วยจ้ะแซ่บแซ่บจ้า บ๊ายบาย